สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจนะครับในวันนี้ก็มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่นายกรัฐมนตรีนะครับมีนโยบายในการปรับโฉมภาคบริการราชการไทยเพิ่มรูปแบบ e-service นะครับในการติดต่อออนไลน์ให้สะดวกรวดเร็วและก็สอดคล้องกับเทคโนโลยีรองรับพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของประชาชนในปัจจุบันนะครับโดยทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นมุ่งขับเคลื่อนนะครับรัฐบาลสู่ระบบดิจิทัลให้ส่วนราชการเนี่ยเตรียมความพร้อมในการให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มช่องทางให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐในรูปแบบ e-service นะครับโดยประชาชนเนี่ยสามารถยื่นคำขออนุญาตโดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องก็จะปฏิเสธไม่รับคำขออนุญาตเนี่ยไม่ได้นะครับทั้งนี้พระราชบัญญัติการบริหารราชการทางอิเล็กทรอนิกส์พุทธศักราช 2565 ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ทั้งฉบับเนี่ยในวันที่ 10 มกราคมปี 2566 นะครับทั้งนี้การติดต่อราชการทุกแห่งสามารถทำได้ด้วยออนไลน์นะครับโดยไม่จำเป็นต้องไปทำธุรกรรมด้วยตนเองยกเว้นการให้บริการเพียง 5 ประเภทนี้นะครับซึ่งได้แก่จดทะเบียนสมรสหย่าแจ้งรับบุตรบุญธรรมการทำบัตรประชาชนและพาสปอร์ตนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพแก่การปฏิบัติราชการของภาครัฐนะครับแล้วก็ยังรองรับสภาพแวดล้อมและก็พฤติกรรมการดำเนินชีวิตของประชาชนในปัจจุบันทั้งนี้เนี่ยประชาชนจะได้รับความสะดวกในการติดต่อราชการโดยการยื่นขออนุญาตขอรับสวัสดิการสามารถยื่นเอกสารขอรับบริการได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์พร้อมทั้งขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งหรือว่าส่งใบอนุญาตให้ทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับไม่ต้องไปรับด้วยตนเองนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถรับเงินนะครับจ่ายเงินออนไลน์พร้อมได้ใบเสร็จเมื่อประชาชนนั้นนำเอกสารตัวจริงมาแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำสำเนาแล้วก็รับรองเองนะครับประชาชนไม่ต้องเสียเงินในการถ่ายเอกสารแสดงบัตรหรือใบอนุญาตทางอิเล็กทรอนิกส์ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดูแทนได้นะครับโดยประชาชนยังสามารถตรวจใบอนุญาตทางออนไลน์ได้นะครับหน่วยงานรัฐทุกหน่วยเนี่ยต้องมีช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับเช่นอีเมลกลางของหน่วยงานเพื่อเป็นช่องทางในการบริการประชาชนนอกจากจะเป็นประโยชน์แก่การดำเนินชีวิตและก็การประกอบอาชีพของประชาชนการทำธุรกรรมของภาคเอกชนก็ยังเป็นความสำเร็จของรัฐบาลในการยกระดับรูปแบบการบริหารงานและก็การบริการภาครัฐไปสู่ระบบดิจิทัลอีกด้วยนะครับเรื่องราวต่อไปนะครับในวันนี้เนี่ยในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับได้มีการจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกองบัญชาการกองทัพไทยและพิธีมอบอุปกรณ์ตู้ยาและเวชภัณฑ์ประจำปี 2565 นะครับโดยในวันนี้นั้นพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับก็เป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปี 2565 นะครับซึ่งจัดขึ้นที่วัดเขมาภิรตารามราชวรวิหารในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยในวันนี้เนี่ยนะครับนอกจากในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยนะครับได้มีการจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานแล้วเนี่ยนะครับก็ยังได้มีการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะครับในการให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะครับของวัดเขมาภิรตารามราชวรวิหารนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาให้บริการพี่น้องประชาชนแล้วนะครับยังได้มีการนำอุปกรณ์นะครับตู้ยาและก็เวชภัณฑ์เนี่ยมามอบให้สำหรับโรงเรียนแล้วก็ในส่วนของชุมชนนะครับที่อยู่บริเวณโดยรอบของวัดเขมาภิรตารามนะครับซึ่งได้แก่โรงเรียนกลาโหมอุทิศโรงเรียนเขมาภิรตารามโรงเรียนสตรีนนทบุรีโรงเรียนวัดปากน้ำพิบูลสงครามรวมไปถึงในส่วนของวัดเขมาภิรตารามราชวรวิหารชุมชนวัดเขมาวัดพลับพลานะครับแล้วก็ชุมชนกลาโหมคลองบุญนาคนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้นั้นก็มีในส่วนของข้าราชการกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็รวมไปถึงประชาชนนะครับทั่วไปแล้วก็พี่น้องประชาชนโดยรอบนะครับพื้นที่ของวัดเขมาภิรตารามราชวรวิหารนั้นได้มาร่วมในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานของกองบัญชาการกองทัพไทยในครั้งนี้ด้วยนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของประเทศไทยที่ได้มีการลงนามแผนปฏิบัติการร่วมความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ไทยออสเตรเลียคริสตศักราช 2022 ถึง 2025 นะครับโดยทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็เห็นชอบร่างแผนปฏิบัติการร่วมว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับออสเตรเลียคริสตศักราช 2022 ถึง 2025 นะครับหรือว่า Joint Plan of Action to Implement the Thailand Australia Strategic Partnership 2022-2025 นะครับร่างแผนปฏิบัติการฉบับนี้เนี่ยก็เป็นผลสืบเนื่องจากนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศเนี่ยได้ลงนามในปฏิญญาร่วมว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับออสเตรเลียเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนเมื่อปี 2563 ที่ผ่านมานะครับเพื่อยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคีเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์โดยปฏิญญาดังกล่าวนี้เนี่ยก็ได้กำหนดให้กระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองฝ่ายนั้นจัดทำร่างแผนปฏิบัติการร่วมนะครับเพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างกันทั้งนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการลงนามร่างแผนปฏิบัติการร่วมในระหว่างการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของนางสาวเพนนีวองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศออสเตรเลียนะครับในช่วงวันที่ 1-2 พฤศจิกายนก็คือช่วงนี้นั่นเองนะครับเพื่อหารือทวิภาคีกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นก็ได้มีการเข้าเยี่ยมทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีด้วยซึ่งสาระสำคัญของร่างแผนปฏิบัติการฉบับนี้นะครับก็เป็นแผนงานในการขับเคลื่อนความร่วมมือในทุกมิติระหว่างไทยและออสเตรเลียนะครับมีระยะเวลาเนี่ย4ปีด้วยกันก็คือตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2568 นะครับขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมและก็โครงการต่างๆในฐานะหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ครอบคลุมความร่วมมือรอบด้านนะครับซึ่งก็ได้แก่ 1 ก็คือด้านการเมืองการทหารและก็ความมั่นคงรูปแบบใหม่รวมถึงการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติยาเสพติดและการค้ามนุษย์ 2 คือด้านเศรษฐกิจนะครับรวมถึงสาขาเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวและเศรษฐกิจดิจิทัล 3 ครับความร่วมมือรายสาขานะครับอาทิสาธารณสุขเกษตรการศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการวิจัยพลังงานสิ่งแวดล้อมและก็การบริหารจัดการภัยพิบัติ 4 คือความเชื่อมโยงระดับประชาชนและ 5 ก็คือความร่วมมือระดับภูมิภาคและอนุภูมิภาคนะครับซึ่งนอกจากนี้เนี่ยในวันที่ 19 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับก็จะครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูตไทยออสเตรเลีย 70 ปีนะครับซึ่งร่างแผนปฏิบัติการฉบับนี้เนี่ยก็ถือเป็นการยืนยันถึงความสัมพันธ์ที่ดีแล้วครับระหว่างไทยและออสเตรเลียรวมถึงเป็นแผนงานในการขับเคลื่อนความร่วมมือของทั้งสองประเทศในทุกมิติและก็สนับสนุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับภายหลังการระบาดของโรคโควิด -19 อีกด้วยนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ได้มีการนำอัตลักษณ์ชุมชนใน 5 จังหวัดแรกนะครับก็คือสมุทรปราการจังหวัดลำปางนะครับปัตตานีระยองและสุรินทร์บอกเล่าเรื่องราวหรือว่า storytelling นะครับเป็นโมเดลต้นแบบยกระดับสินค้าบริการทางวัฒนธรรมสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับเส้นทางท่องเที่ยวสร้างงานสร้างรายได้แก่ชุมชนและประเทศผ่านแอปพลิเคชันเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทยกับแอปพลิเคชันแท็กไทยนั่นเองนะครับโดยทางด้านของนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับก็เปิดเผยว่าจากการที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยร่วมมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและหอการค้าไทยนะครับร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า MOU โครงการพัฒนาสินค้าด้านท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาองค์ความรู้เครื่องมือและก็ส่งเสริมให้เกิดการใช้ประโยชน์เพิ่มศักยภาพของชุมชนและผู้ประกอบการภายใต้แนวคิดทำน้อยได้มากนั้นเนี่ยนะครับความร่วมมือดังกล่าวเนี่ยก็จะทำให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมพัฒนาสินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับนำในส่วนของเทคโนโลยีนวัตกรรมและก็ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มอัตลักษณ์และก็มูลค่าของสินค้าและบริการในเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมส่งเสริมการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการตลาดดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็นานาชาติเนี่ยมากขึ้นนะครับตามนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมในการปรับบทบาทกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเป็นกระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจนะครับโดยเปลี่ยนฉากทัศน์วัฒนธรรมสู่ก้าวที่มั่นคงและยั่งยืนใช้ทุนทางวัฒนธรรมประเพณีและก็วิถีชีวิตที่เป็นอัตลักษณ์ในท้องถิ่นนะครับสร้างงานสร้างรายได้เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและคุณค่าทางสังคมซึ่งปลัดกระทรวงวัฒนธรรมยังบอกอีกนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยทั้ง3หน่วยงานก็จะมุ่งดำเนินงานขับเคลื่อนด้วย Happy Model นะครับหรือที่เรียกว่าโมเดลอารมณ์ดีมีความสุขแหละครับโดยจะเริ่มนำร่องใน5ภูมิภาค5จังหวัดครับที่มีศักยภาพและก็ความเข้มแข็งในชุมชนนะครับผ่านการยกระดับการท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรมเป็นชุมชนคุณธรรมเที่ยวชุมชนยนต์วิถีของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเพื่อเป็นโมเดลตัวอย่างให้แก่จังหวัดอื่นๆดำเนินการไปพร้อมๆกันได้แก่ภาคกลางก็คือจังหวัดสมุทรปราการภาคเหนือก็คือที่จังหวัดลำปางนะครับ ภาคใต้ที่จังหวัดปัตตานี ภาคตะวันออกที่จังหวัดระยอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ โดยร่วมพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวชุมชนที่มีความพร้อมอยู่แล้วเนี่ยให้มีการเติบโตในตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ รวมถึงการออกแบบแพ็กเกจให้มีอัตลักษณ์ในแต่ละชุมชน และก็จะจัดทำเส้นทางท่องเที่ยว และจุดเชื่อมต่อในแต่ละชุมชน จากความร่วมมือและก็การสนับสนุนของเครือข่ายพันธมิตรเอกชนในพื้นที่ และเจ้าของพื้นที่ชุมชนนะครับ มีการใช้แอปพลิเคชันแท็กไทยนะครับ หรือถ้าเรียกเป็นภาษาไทยตรงๆเนี่ยจะเรียกว่าทักทายนะครับ เพราะว่าสะกดว่า TAGTHAI เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรียกให้รู้จักกันในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมหรือว่าประเทศไทยจะเรียกชื่อแอปพลิเคชันนี้ว่าทักทายนั่นเองนะครับ ต่อยอดและก็สร้างประโยชน์สูงสุดในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ปรับปรุงและพัฒนาการยกระดับเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการ เพิ่มช่องทางการจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศนะครับ อีกทั้งจะร่วมกันดำเนินการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ รณรงค์อย่างสร้างสรรค์ จัดกิจกรรมด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม ให้กับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน รวมถึงภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมทั่วประเทศต่อไปนะครับและในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับในการนำอัตลักษณ์ชุมชนเนี่ยมาบอกเล่าเรื่องราวหรือว่า storytelling รวมถึงพัฒนาคุณภาพและก็มาตรฐานให้แก่สินค้าและก็การบริการทางวัฒนธรรม เพื่อบูรณาการข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองไทยกับแอปพลิเคชันทักทายเนี่ยนะครับและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพลิกโฉมประเทศไทย ด้วยการนำทุนทางวัฒนธรรมและก็นวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์มาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ เพื่อให้สังคมและประเทศเนี่ยเดินหน้าอย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟังครับในเรื่องราวของการสร้างเอกลักษณ์ในชุมชนหรือว่าในท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นน่ะคือประเทศไทยของเราเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์แล้วก็วัฒนธรรมนะครับที่ค่อนข้างหลากหลายครับคุณผู้ฟังครับทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ต่างก็มีอะไรที่ดีๆแล้วก็เด่นๆเนี่ยนะครับแตกต่างกันออกไปแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้มูลค่านะครับในส่วนของสินค้าหรือว่ามูลค่าบริการอะไรต่างๆในชุมชนเนี่ยมันมีมูลค่าที่สูงขึ้นได้มันก็คือเรื่องราวของ storytelling เนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังครับอย่างที่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังถ้าได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศนะครับเอาแบบไม่ต้องใกล้แล้วก็ไม่ต้องไกลมากอย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังเขาก็มีผลิตภัณฑ์หรือว่าเขาก็มี Product ที่ขายถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันก็คือธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับคุณผู้ฟังครับแต่เขาได้มีการใส่ storytelling ลงไปนะครับอย่างเช่นอาหารจานหนึ่งเมนูจานหนึ่งที่เขาทำมานะครับคุณผู้ฟังครับเอาง่ายๆเลยอย่างเนื้อนะฮะเนื้อวัวเนี่ยเนื้อวากิวของเขานี่แหละครับคุณผู้ฟังครับทำไมถึงขายได้แพงทำไมถึงมีมูลค่าที่โอ้โหมันสูงมากและที่สำคัญเนี่ยแพงไม่ว่าครับคนก็ต้องการที่จะบริโภคหรือว่าต้องการที่จะรับประทานด้วยเพราะอะไรเพราะมีสตอรี่ที่เกิดขึ้นนะครับว่าเนื้อวัวที่เขานำมาให้เรารับประทานเนี่ยเป็นวัวที่มาจากที่ไหนเลี้ยงยังไง มีขั้นตอนกรรมวิธีในการเลี้ยงแบบไหนและในขั้นตอนกรรมวิธีในการที่จะทำมาเป็นเนื้อเนี่ยนะฮะ product เนี่ยมาให้เราได้รับประทานเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ที่สำคัญนั้นในส่วนของชุมชนเองเนี่ยนะครับจะสามารถนำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะมาเป็นจุดเด่นที่จะทำให้ชุมชนของเราเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวแบบนี้ไปไกลได้ทั่วโลกด้วยหรือเปล่านะครับถ้าเราทำได้แล้วแน่นอนแหละครับว่ามูลค่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าบริการในท้องถิ่นเองเนี่ยนะครับก็จะทำให้คนในชุมชนนั้นเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้ด้วยการที่ตัวเองนั้นมีอาชีพเสริมหรือว่ามีรายได้เสริมหรือว่าอาจจะเป็นอาชีพหลักรายได้หลักในชุมชนเลยก็ได้เหมือนกันนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือในภูมิภาคทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือ เอเปก 2022 ระหว่างวันที่ 18-19 พฤศจิกายน 2565 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยร่วมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้การต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยรอยยิ้มความเอื้อเฟื้อและความจริงใจให้สมกับที่ได้รับการขนานนามว่าสยามเมืองยิ้ม
See you soon.